อ่ะ
อ้ายเบิดก่อน
บรรยายด้วยผมสิบอกผมถ่ายวิดีโอบอกว่า
จักสิว่าจังไดบรรยากาศ
ว่าเลย
บ่จักบอกที่ว่ากินอยู่
บรรยากาศด้านหลังนะครับด้านหลังผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ลงกันแล้ว
นะครับนี่คือ วัด ภูเมยนะครับ
ถ้ายังยังขึ้นอีก
ซึ่งผมเองก็มาเป็นครั้งแรก
ยังอีกขั้น
ครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกมาตอนกลางคืนนะครับอันนี้คือบรรยากาศยามแลงนะครับเนาะ
เป็นตะบึงหลายเนาะ
นะครับยามแลง โอ้นะครับตะเว้นรับขอบป่า สีแดงๆทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ
ทางด้านนู้นสิเป็นบ้านบ้านอิหยังกับบ้านหัวยางเนาะ
วัดหัวยากนะครับน้องอุ้มนะครับ
เออทางด้านพุ่นสิแนมเห็นไกลๆบ้านหัวยาง
สวยงามมากนะครับต้นนั้นวัดภูละข้างนะครับแนมเห็นพ่อน้อยๆนะครับหลังเจดีย์
เจดีย์สีทองทอง
นะครับ นะครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
เป็นเป็นเป็น
อยู่ใกล้ๆเฮาเองนะครับของ
ของตำบลสงยาง
มันผู้โลนนะครับหมู่เก่าตำบลสงย่าง อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ในเบิ่งบรรยากาศตรงศาลานะครับตรงนี้ศาลานะครับ
คุณพุ่นยังมีสันถึง
นะครับมื้อนี้ บรรยากาศดีมากนะครับอากาศก็ท่วมพอดีนะครับ
ตามขึ้นไปดู
นะครับมาตามไปดูนะครับเดี๋ยว
ไปดูยุทธไทย
ให้พี่น้องได้เบิ่งจุด นะครับ
มื้อนี้เพิ่นเปิดให้มีการปฏิบัติธรรม
อันนี้ทางกำลังกำลังขึ้นเขานะครับกำลังขึ้นเขาข้างบนก็จะเป็นกุฏนะครับเป็นกุฏิ หลายๆกุฏนำกันนะครับตอนนี้
เอาละ ได้ยาระยางขึ้นหอดหลังภูแล้ว
ก็จะแห้งจังหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหนาแล้งนะครับเนาะนะครับนี่คือเกาะเกาะโจดเนาะนะครับเกาะโจด ต้นไม้ลั่งไม้จิกไม้เต็งยังผลเนินนะครับเนี่ย กำลังผลิใบ โอ้สุดยอดนะครับ เอาเบิ่งเอาครับ ตายพี่น้องในเบิ่งน้ำกัน นะครับอู้นะครับแนวกำลังไป นะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศวัดภูเมย นะครับ แนมไปเขียวๆคือต้นยางพี่น้อง ต้องบันหัวย่าง
วิจารณ์ดูให้ดี เห็นตามไหม ที่ชี้แจงแสดงมานี่ ในเรื่องราวของชีวิตนะ
นะครับ
ถ้าผู้ใดเห็นตามแล้วก็เอาเลยอย่าไปกีดค้าน อย่าไปติดแต่ความสุข
หลังคาก็จะจะไปแล้วนะครับส่วนหนึ่ง นะครับพูดนะครับทั้งหมดก็มีอันนี้คือทำ หลายกุฏนะครับหลายกุฏ วัดภูเมย ตรงนั้นก็มีกุฏินะครับ ยังเห็นบรรยากาศทั้งกัน หนาฝนนี่ก็จะสวยงามนะครับหนาฝน นะครับ อาจจะได้ยินเสียง หายใจแรงๆเนาะ เราจะว่าขึ้นมานี่ประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรนะครับวนขึ้นมานะครับ นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะนะครับฟัง ฟังทางนี้ผมโอ้โหว่าจะเป็นภูเขาอีหยังนะครับ จะไปทางแก่งห้วนเนาะฟังทางตะวันตกนี่เนาะ
ลงข้างด้านจะเป็นผู้ทำเสือ
ว่าผู้ทำเสือบ่
ผู้ทำเสือ
มีกุดหนึ่งนะครับอยู่
เสือ
อยู่ตรงยอดเขา นะครับตอนนี้ตะเวนกำลัง จะรับขอบฟ้านะครับ ภูมาเกี่ยวธรรมชาติภูเขานะครับเนาะนะครับ ก็
วัดหยังไงวะจ้ะ
เชิญ
วัดภูเมยตำบลสงยางนะผู้ใด
วัดภูไม้วัดภูเมยนะครับตำบลสงยาง
มา อ่านุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมตัวนี้ก็ท่านอยู่เด้อ
นะครับตอนนี้ตะเวนกำลังนะครับนี่ครับ ตะเวนกำลัง
ท่านอยู่
นะครับ
นะครับมื้ออื่นก็รวมทำบุญตักบาตรนะครับโดยผู้อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสฤษดิ์วิทูท่านก็จะมารวมทำบุญตักบาตรแต่เช้า
นะครับอ่ะ ฟังทางโน้นว่าจะมีบ้านคนบ่ฟัง
แน่นอน ทั้งกับบ้านผู้เมยแล้ว ลงไปนี่ก็จะเป็นวัดผู้เมยไปหันก็เป็นเป็นบ้านผู้เมยพุ่น
หืม อ่ะ
ที่บ้านผู้เมยนำนี่แหละเนาะ
ใช้ว่าน่าจะเต็มดีใจเลย
นั่งเกษมก็ลง สบาย
นะครับฟังนั้นนะครับ
อันนี้คือจะเป็นห้องน้ำอยู่
แนมไปจนสุดเลยหูลูกตา เขียวๆก็คือสวนยาง
อู
นะครับแดงๆก็คือหญ้าแห้ง
้ วัดผู้เมยนะครับอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของบ้านผู้โลน
นะครับเนาะ
ตำบลพูดพูดบ้านหน้ากันแก่งห้วน
มีกุดทางลงอีก ก็เป็นหนาฟ้านะครับหนาฟ้าชันตรงนี้ นะครับนี่คือบรรยากาศพระคนกลางเต็นท์
การงานทำ
นะครับ
ก็ได้มาเรียก
โอ้สุดยอดนะครับบรรยากาศ
รางวัลพระคุณพระสังฆคุณ
เออ
ก็ครบ
แบบชันแบบชัน
ไพเราะ
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ที่เราทำวัด
ค่อยๆลงค่อยๆลง
อันนี้เป็นคำ
เอ้าหญ้าก็มี แฝกวะฮะ
คุณ
หญ้าแฝกวะฮะ
ว่าเป็นของบริสุทธิ์พุทธความจริง เป็นที่
เพิ่นไปเกี่ยวมันออกไป
จริงๆในคำที่เราสวด
หญ้านี่เปียก นะครับบรรยากาศลงมาหอดนี้แล้วนะครับ งามนะครับพี่น้อง
เมื่อเรากล่าว
ต้นกับภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ
ก็เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อไม่ได้เกิดมาเป็นคน
พระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตยามมื้อเช้านะครับ อันนี้คือ วัดภูเมย